อ่าบัดนี้นะครับเดี๋ยวผมขอสอบถามนะครับเนาะเดี๋ยวหลังจากที่ว่าเราเริ่มต้นได้เลี้ยงหมูป่าแล้วเรามีความรู้สึกต่อการเลี้ยงหมูป่านี่จั่งใดบ้างครับ
อืม อัน ถ้าเราเลี้ยงน้อยเนาะ อันนี้ยัง ล เลี้ยงบ่หลายแม่นบ่ค่ะ สี่สี่ตัว
อ่าสี่ตัว
อา แล้วก็ลูก สอง มันจะเหมือนกับเป็นสัตว์เลี้ยงแล้ว
อืม
เออ คือจั่งแบบเราเลี้ยง เลี้ยงหมาจั่งซี้เนาะ เราก็จะรัก เลี้ยงแมวรักจั่งซี้แหม มันจะกลายเป็น เป็นสัตว์ สัตว์เลี้ยงประจำ บ้าน ได้
อืมครับ
แม่น เราจะมีความรู้สึกว่า เออ เราเลี้ยงหยังเราจะรักอันนั้นล่ะ
ครับผมหลังจากที่ว่าเลี้ยงมาแล้วมันเลี้ยงยากบ่ครับมันเป็นจั่งใด
แม่น ไม่ ๆ ๆ คือ คือคำว่าเลี้ยงง่ายเนี่ย คือยังเป็นสโลแกนสำหรับหมูป่าเลย คือเลี้ยงง่ายกินง่ายเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็ อั่น บ่ค่อยมีโรค
เลี้ยงง่ายกินง่ายแต่มันกินดุ
จ้ะ กิน
<chuckles>
เยอะ <chuckles>
กินกินเบิดมื้อเลยแม่นบ่ครับ
ถ้าเราให้มัน มันกินได้ตลอดเวลา ว่าง่ายง่ายซะ
อืม
แต่ว่าเราก็จะต้องจำกัดในส่วนของเรื่องการกินของเขานำ
อ๋อครับบัดนี้เราเลี้ยงมาจักโดนปานใดแล้วครับนี่
เริ่มเลยก็คือ สอง แม่เนี่ย เอามา ห้า ธันวา
ห้าธันวาอ๋อครับสิเข้าเดือนหนึ่ง
แม่น ๆ จ้ะ
ก็บัดนี้อาหารในแต่ละมื้อของมันนี่คือเราต้องมีอาหารเสริมให้มันพร้อมบ่ครับบ่ว่าจะเป็นพวกผักพวกหญ้าจั่งซี้แม่นบ่ครับ
อาเรา แม่นค่ะ อย่าง อย่างเช่น ตอนนี้เนาะ ก็จะประมาณเที่ยงเนี่ย เราจะให้เป็น อ่า หญ้า เราจะให้เป็นหญ้าให้เขา
อืม
ค่ะ แต่ว่าช่วงเช้านี่เราจะให้เป็นรำผสมกับมันหมักยีสต์
อืมแต่ว่าก็ว่าแสดงว่าถ้ามีพวกเศษผลไม้เศษผักจั่งซี้นี่เลี้ยงง่ายเลย
ซึ่ง ผัก อา ก็ให้ได้คือกัน อันนี้ก็เอามาจากตลาดจั่งซี้ ก็เอามาให้เขากินได้ แต่ว่ามันก็จะมียาไงค่ะ
อืม
เราให้กินได้ บางคนเพิ่นจะต้ม แต่เรานี่คงบ่มีเวลามานั่งต้ม ก็ให้กินสด กินสดก็จะเรื่องของพวกสาร สารพิษเนาะ พวกยาฆ่าแมลงอะแหม เออ แต่ว่าหญ้านี่เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ ไม่ ไม่ ไม่ใส่สา อ่า ปุ๋ยเคมีอะ คือเราบ่ได้ใส่อยู่แล้ว มันจะเป็นน้ำขี้เป็ดเราด้วยซ้ำไป
อืม ครับผม
แม่น
มันร้ายบ่ครับเลี้ยงหมูป่ามาแล้วนี่
มัน มันก็สักพักในการที่จะ มันจะดมกลิ่น คุ้นกลิ่นของคนเลี้ยง
อืมครับ
แม่น
เคยจับลูกมันได้เลยครับสองตัวนี้ครับ
ไม่ได้ <chuckles>
จับไม่ได้เลยมันเร็วมากคักเล่นบ่ครับ
ใช่ แม่น แล้วแม่มันก็จะหวง เพราะมันเป็นแม่ใหม่
อืม
แม่น อัน สอง ตัวนี้มา มา มาพร้อมกันเนาะ เริ่มต้นเอา สอง ตัวนี้มา ไอ้ ไอ้ตัวสีขาว ๆ น่ะ จะ จะคุ้นกว่า
อือ
ตัว ตัวสีขาว ๆ เนี่ยจะคุ้นกว่า บัดนี้ก็เอาตัวนั้นเข้ามา ประมาณวันที่ แปด ที่ ที่ สิบมั้ง สิบ ธันวา
อืม
อันนี้เอาเข้ามาวันที่ สิบสอง สิบสาม ธันวา
อืมตัวนี้ก็
ตัวนี้จะเป็นแม่ใหญ่
แม่ใหญ่กำลังสิคลอดแล้วนะครับสามเดือนกว่าแล้วท้อง
สาม เดือนนี่ล่ะค่ะ ประมาณ เพิ่นก็ว่า มื้อ มื้อเอามาเพิ่นก็ว่า สอง เดือนกว่า ก็มาอยู่กับเราก็จะ สาม เดือน แต่มันก็จะบ่ทันได้คุ้นเรา เพราะว่าอยู่กันบ่ทันได้โดน แต่ตัวนี้จะเริ่มจะคุ้น
อืม
อือ
จับได้
แม่น เนี่ย ตัวนี้จะคุ้น
อืมบ่ร้ายเลยเนาะครับเนาะแต่ว่าเขาเจ้าว่าบางคนว่าหมูป่าร้าย
แม่น บ่ บ่ค่ะ
บ่ร้าย เพราะว่ามันทันได้คุ้นเราซื่อซื่อแม่นบ่ครับ
แม่น ๆ บ่ทันได้คุ้นกลิ่น
กิ้งแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงแต่ตัวน้อยน้อยแฮ่งสิคุ้นเราคักแม่นบ่
แม่น ๆ จ้ะ อันนี้ถ้าบางคนเพิ่นเอามาเลี้ยงขวดนมจั่งซี้แฮ่งจะเชื่องอะแหม ลูกมันน่ะแต่เราบ่ได้ให้
ครับ
เราบ่เข้าไปใกล้เขาจักเทื่อ เราบ่จับเขาจักเทื่อ เว้าง่ายง่ายซะ ฉะนั้นแล้วมันก็เลยจะแบบ จะแคะ บ่คุ้นมือ
อืม
ถ้าเรา เรา ถ้าเราประโคะ บาย บาย อุ้มมันตลอดจั่งซี้มันก็จะคุ้นมือ แต่เราจะบ่ บ่ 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 บ่แบบนั้น เราจะปล่อยธรรมชาติ
อา
บางคนเพิ่นก็ให้ปล่อยออก ออกได้นะ แต่ว่าเราจะขัง
เคเคยปล่อยแล่นจักเที่ยบ่ครับ
ตัวนี้บ่ เล็กน้อยนี่บ่
บ่ เทิงตัวใหญ่ตัวน้อย
ซุมใหญ่บ่ ซุมใหญ่บางเทื่อมันเคยออกคอกมา
อืม
ออกคอก มันดุดเดะค่ะนี่
ครับครับ
เราต้องใช้แบบ
ใส่กรงเหล็กไว้เลย
เออ แม่น
คันปล่อยออกนี่แล่นไปทั่วทีปทั่วแดนน่ะผมว่ามันว่า <laughs>
แต่ว่าพอเราเอา ล่อเอาอาหารเข้ามันก็เข้านำก้นเราคือเก่า
โอ้ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งตัวทางพู้นนะครับ ตัวทางพู้นนี่ ตัว ตัว ตัวนี้สิ สิแบบตื่นคนหน่อยหนึ่งแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นค่ะ
เพราะว่าบ่ทันได้มาได้โดนปานใด ตื่นเต้นแหน่
ขนาดขนาดเจ้าของมัน มันก็ยังบ่ค่อยอันนั้น
อ๋อ
ตัวนี้ อั่น ท้องสองแล้ว
ท้อง ท้อง ท้องที่ ที่สองในท้อง
ท้องที่สอง แม่น
อ๋อ จักเดือนครับตัวนี้นะ
จะได้ประมาณเดือนกว่านี่ล่ะค่ะเดี๋ยวนี้เราจะเบิ่งก่อนว่า
เดือนกว่า
อั่น เขาว่าออกคอกแรกได้แปดตัวเนาะ เราเบิ่งว่าคอกสองสิเท่าใด ถ้าแปดตัวก็ถือว่าผ่าน เราก็สิเก็บไว้จั่งซี้นะ แต่เลี้ยงแล้วเราก็จะบ่ค่อยอยากขายหรอก เราก็ ตัวนี้จะเป็นหน้ายาว
อืม
ปลาหน้ายาว แต่เขา เขาสิแบบ ต้อง เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ พัฒนาสายพันธุ์ให้มันเลี้ยง เลี้ยงง่ายแหน่ ให้มันทนโรคแหน่ ให้มันนั่น อิหยังเกาะ เขาเอิ้นนั่น ให้มันตัวใหญ่อะแหม
ครับ
ถ้าปลาแท้ตัวน้อย พวกนั้นจะเป็นสายอนุรักษ์ สายแบบ แบบสวยงามอะนะ แต่เรา เรา จุดหมายเราคือเลี้ยงเพื่อขุนลูกขาย มันก็แล้วแต่ว่าเราจะมีจุดประสงค์หยังจั่งซี้นะ
อืม ครับผมหลังจากที่ว่าเลี้ยงได้เดือนกว่าๆแล้ว
แม่นแม่น
อนาคตเราคิดบ่ครับว่าเราอยากสิเพิ่มจำนวนขึ้นอีก
อ่า เรา ช่วงนี้เราจะ จะเบิ่งถึงว่ามันจะได้จริงอย่างที่ ที่ ที่เราศึกษา
ที่เขาเว้าเออ
อาเราศึกษามาบ่จั่งซี้นะ
อันนี้คือเราไปศึกษามาแต่ใน YouTube บ่ครับหรือว่าจั่งใด
แม่นค่ะ เรา เราเบิ่งใน YouTube แหน่ แล้วก็เราเบิ่งจากฟาร์ม ฟาร์มจริงนำ
อืม
คือหมายถึงว่าเราจะ จะ อ่า ดู อ่า ดูจาก อ่า ประสบการณ์จริงด้วยอะนะ แม่นค่ะ
ก็เลย ก็เลยเริ่ม เริ่มต้นเลี้ยงเลย
เริ่มลองอา ลองเบิ่งแม่น
เริ่มลองเลยว่ามันสิแม่นจริงอีหลีบ่แม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ คือว่า
อันทางพี้เป็นหยังครับทางพี้
กบเดะนี่ <chuckles>
กบบ่ครับนี่
เลี้ยงซุอย่าง เลี้ยงไว้ดูเล่นค่ะ ไม่ได้กินหรอก
โอ้ โอ้ อันนี้เลี้ยงกบไว้มึงเล่น
อืม เนี่ย
อา เลี้ยงไว้มึงเล่นพร้อม
แม่น เลี้ยงซุอย่าง
เลี้ยงซุอย่างเลยนะครับเนาะ
แม่น แต่ แต่ได้ แต่ได้เลี้ยง
จั่งซี้บ่เมื่อยบ่ครับนี่ จั่งซี้เลี้ยงซุอย่างปานนี้
บ่ค่ะ เราใส่อาหารนี่ล่ะ ใส่อาหาร
โอ้ เฮ็ดผู้เดียวเลย
ก็จะมี อั่น แฟนเฮ็ดนำ แต่ว่าหมายถึงว่ามื้อนี้เพิ่นไป อั่น ภารกิจ <chuckles>
ครับผม
มีภารกิจ
นี่นะครับเนาะ
ตัวนี้มันจะขี้ตื่น
ขี้ตื่นแรง
แม่น
นี่ครับสำหรับ อ่า ท่านผู้ชมที่อยากจะตัดสินใจเลี้ยงหมูป่านะครับเนาะ ลองศึกเรียนรู้มึงนะครับ จากคำบอกเล่าของเพิ่นมึงได้นะครับเนาะ
เห็นบ่มันตื่น เพราะว่า กิน
กิน กินผมนะครับ มันสิบ่คุ้นปานใด
แม่น สัญชาตญาณของสัตว์ มันกำลังกินนม ได้สิบสองสิบสามมื้อมั้งนี่ เห็นบ่ ก็ใหญ่แล้วเดะ
อืม
สิบ่สาม สองสามโลแล้วบ่
ครับผม เอาบัดนี้ห่า ห่าเที่ยให้เป็นพี่ พี่แนะนำว่าห่าเที่ยเขาอยากสิเลี้ยงหมูป่าเนี่ยพี่ว่าให้ลอง ลอง ลองเลี้ยงมึง เริ่มต้นจากตัวดีเพิ่นว่า
อ่า ถ้าเรา มันจะเป็น อย่างเราเนาะ เราจะเลี้ยงทางลัด คือเราเอาแม่ แม่ท้องมา
ครับ
เพื่อจะให้มันออกลูก ค่ะ สมมุติเราซื้อมาแม่ละสามพันสี่พัน พอออกลูก ถ้าเราออกห้า สี่ห้าตัวปุ๊บ เราก็ได้กำไรแล้ว
อืม
อืม แม่น
ลองมึงนะครับ แล้วลอง เออ ซื้อแม่ท้องมาเลยเนาะ
แม่น
ลองมึงจักตัวหนึ่งก่อนก็ได้ เห็นบ่ครับ คัน คันเลี้ยงตัวหนึ่งมันสิเหงาบ่หมูเนี่ยครับ
จั่งว่า เพราะว่านี่ก็ ซื้อมาสองตัวแหม
โอ้ ย้าน ย้านมันเหงาแม่นบ่
เออ
ก็เลยเอามาเป็นคู่กันก่อน
แม่น
อืม
แล้วเราก็ค่อยเพิ่ม
นี่
เลี้ยงเพราะว่า อั่น เอาไปมา อั่น มันเป็นตารักน่ะแหม ลูกมันน่ะ
ครับ
อันนี้เห็นบ่ เลาบ่ย้าน เลาจะน่ะ เห็นบ่ สู้กล้อง <chuckles> พู้น
อืม
โชว์กล้อง แต่นางนี่เห็นบ่อยู่ไส คิดว่าย้าน ย้านเราไปเอาลูกแหม
ครับ
แม่น
นี่ครับหนูกำลัง หมูน้อยกำลังกินนม
อืม
จัก จักมื้อก่อนนะครับ ออกมานี่
ออกวันที่สิบหก
สิบหกธันวา
ก็จะประมาณสิบสามเนาะ มื้อนี้วันที่เท่าใด
อืม
มื้อนี้วันที่ซาวกว่าอืม
คราวเดียวแล่นอ้อม อ้อมทีปอ้อมแดน แล่นไวพร้อมนะครับท่านผู้ชม
แม่นแวะไวค่ะ
บ่มีผู้ใดจับลูกมันยาก จับยากแรงเดะลูกหมูป่าครับ
<chuckles>
มันปล่อยแล่นนี่ครับ
แม่น อันนี้เราก็ เราก็บ่มาตัด บ่ตัดแข้ว บ่ตัด บางคนเพิ่นเอา ต้องตัดแข้ว ต้องตัดหางเนาะ นี่ปล่อยธรรมชาติไปเลย
อืม ตอนออกพี่มาเฝ้าเอง
แม่น เฮ็ด อั่น ทำคลอดก็บ่เป็นเดะ
มันออกยามมื้อแลงบ่ครับหรือว่าจั่งใด
ตอนกลางวันนี่แหละ
ตอนตอนยามมื้อวันนี่เนาะ
แม่น
ออก มันถึงมันนอนคือจั่งงัวบ่ครับหรือว่าจั่งใด ยามหมูออกดอกนี่
อือๆแม่น นอนคืองัว แล้วออกปึ๊บแม่นบ่ มัน มัน งัวมันออกหัว อั่นหมูนี่มือใหม่ใหม่เนาะบ่รู้
อืม
ออก เอาขาออกแหม
เอาขาออก
เออ เราก็คือจั่งใดก็ตาย ทำใจจั่งซี้นะ
สรุปว่าหมูมันเอาข้างขาทั้งหัวออกเห็นเห็น
ได้ทั้งสอง
ได้ทั้งสอง
แม่น <chuckles>
โอ้ ตอนที่ว่ามันออกรอบแรกจักตัวครับออกมา
ออกมานั่น ตัว ตัวแรกเราบ่เห็น คือมันตายไปแล้ว
อืม
ตัวที่สองเนี่ยเอา เอาขาออกมา เราก็คิดว่าต้องตาย เพราะว่าถ้าเป็นหมู เอ๊ย ถ้าเป็นงัว
งัว
เออ ขาออกคือตาย
ครับ
แต่ว่าเราดึงแล้วเราทำ ทำคลอดบ่เป็น
อืม
คือเขา เขาออกมาปุ๊บเขาต้องเช็ด แล้วเขาก็แบบปั๊มหัวใจมันแหม คิดภาพออกบ่
ครับ
เออ เราต้องปั๊มหัวใจ ปั๊มจนแบบคือจั่งแบบ ให้คืนมาน่ะแหม
อ๋อ
เออ แต่เราเฮ็ดบ่เป็น
อ๋อครับ
มันก็เลยตายตัวที่สอง
อ๋อ ครับ ออกมาเก้าตัวแม่นบ่ครับ
ออก บ่แม่นค่ะ ตัวนี้ออกห้า
ออกห้าเหลือสองตายสาม
เหลือสอง ตายสาม สามตัวแรกคือตาย เพราะเรา เราเฮ็ดบ่เป็น แล้วเราตัดสินใจบ่ได้
อ๋อ สามตัวแรกตายเลย
แม่น ที่จริงมันต้องห้าหกนาทีถึง ถึงสิบนาทีจะออกเทื่อ ออกเทื่อแหม
ครับ
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นชั่วโมง
อืม
ด้วยมันเป็นแม่สาวเนาะ มัน มันการอา
มันบ่เคยออกลูกเนาะ
แม่น บาดสองตัวนี้คือสองตัวสุดท้ายที่เราตัดสินใจดึงแล้ว เราแบบบ่รอช้าแหม
ครับ
รอดคือรอด ยังคือยังจั่งซี้ กับเราก็โทรถามคนที่แบบเพิ่นเคยเลี้ยง เพิ่นว่าแบบเอาผ้าเช็ดปากเช็ดจก
อ๋อ
จกมันแล้วก็ปั๊มบีบ บีบ บีบมันเลยแหม
อืม
เฮ็ดเป็นตาเบิ่งตาเบิ่ง เอ้า
ครับ บัดนี้สุดท้ายคือตัวที่ตัดสินใจสองตัวเหลือสองตัว
เหลือสองเออ
อ๋อ นี่เป็นประสบการณ์เรานะครับ นี่เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ
แม่น
ตัวนี้เนี่ยเพิ่นก็สิได้เฮ็ดทำคลอดอีกแล้วบัดนี้เองเนาะบัดนี้
<chuckles> แต่ตัวนี้เข้าท้องที่สองแล้วเหมือนกัน
ตัวนี้ละ เออ ตัวนี้ก็สิออกง่ายแหน่เพราะว่าเคยท้องมาแล้ว
แม่น โตมันก็ใหญ่พร้อม
อืม เดี๋ยวก็สิได้เห็นลูกเพิ่นแท้นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
สิจักตัวบุนะครับเนาะ
ต้องมาลุ้น
ต้องมาลุ้น
ตื่นเต้นร้ายยามมันออกอะ แล้วเราก็ลุ้นคือกัน
บัดนี้ น้องหมูก็มีแม่นบ่ครับน้องหมู
แม่นน้อง
น้องหมูคนเขาไปกินบ่ครับหรือว่าจั่งใด บ่แม่นบ่
บ่มั่นใจคือกันเดะ บ่บ่มั้ง
อ๋อแต่แต่
เราก็บ่เคยให้
ครับ แต่ว่าน้องงัวคนกินอยู่
แม่น มันก็ละ ออกจากออกตัวสุดท้ายปุ๊บก็ไหลออกมาเลยเดะบัด ลุละ ๆ ๆ ออกมาเลย
แต่ว่าน้องหมูนี่บ่รู้แหล้ว
อืม บ่ บ่บ่
<chuckles>
น่าจะบ่มั้ง
อืม
แต่ว่ามันออกหลายเนาะ ตัวหนึ่งมันออก อั่น ขั้นต่ำต่ำห้าตัวหกตัว ตัวนี้ท้องแรกเพิ่นก็ว่าออกแปดตัว ท้องสองก็บ่ไกลกันดอก เพิ่นว่านับเบิ่งนมมันว่าซั้น
ครับ อืม
แม่น
นี่นะครับเนาะ สำหรับเป็นความรู้ดีๆนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่นอยากจะเลี้ยงหมูป่านะครับ
จ้ะ
กับพี่กาญเพิ่นเริ่มต้นเลี้ยงตั้งแต่ต้นเดือนเมื่อกี้นี้เองนะครับ
แม่น เพิ่งเริ่มค่ะ
เลยนำนะครับบทสัมภาษณ์มาฝากท่านผู้ชมนะครับ เพื่อท่านผู้ชมจะใช้ในการไปตัดสินใจนะครับ ว่าถ้าอยากจะเลี้ยงหมูป่านะครับ จะลองเลี้ยงมึงนะครับ ลองชมคลิปนี้ก่อนก็ได้จังก่อนตัดสินใจเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณพี่กาญมากๆนะครับที่มาให้ความรู้มื้อนี้นะครับเนาะ เกี่ยวกับเรื่องหมูป่านะครับโดยเฉพาะนะครับเนาะ พบพ้อกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีขอบคุณหลายๆนะครับพี่กาญครับ
ค่ะ <chuckles>